789 Let's roll สวัสดีครับพวกเรา DICE
ทุกคนรู้ไหมครับว่านี่คือเวลาของอะไร
เวลาอะไรครับชีต
เวลาของการดู MV เลยล่ะ
การ reaction MV ครั้งนี้นะครับ เป็น MV ที่พวกเราได้ดูพร้อมๆกับคนดูเลย เพราะว่าตอนนี้คนดูก็น่าจะกำลังดูอยู่แล้วเราก็หลังจากที่เราไลฟ์เสร็จปุ๊บเราก็ดู reaction ทันทีเลย ทุกคนพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมแล้วไปกันเลย
ไปเลย
Do you have a playlist for tonight?
อุ้ยปกเพลงเหรอ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเข้าหูเข้าหู
เฮ้ยจีซังคอลิ่งเมื่อกี้
เฮ้ยเขาไลฟ์
ไลฟ์ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่อุ้ยต่อยกล้อง
นี่
โอ้โคตรหล่อ
แต่ตอนนั้นเหมือนฝนจะตกเลยแต่ดูสว่างมาก
โอ้ยพี่มินด้านหลังเหรอ
น่ารัก อ่ะโอ้โหพอโคตรสวย
เหมียวเชอรี่
เชอรี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่น่ารักจัง
นี่ชื่อทำ
โต้
หวานมาก
นี่เด้อ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้เสื้อคอ
ใครอะใครอะใครอะ
อุ้ยน่ารักจัง
อุ้ยจีซังหล่อนะตรงเนี้ย
ว้าว
โคตรเจนซีอ่ะ
ว้าว
ว้าว
เฮ้ยคุยกับใครอะคุยกับใครอะคุยกับใครอะ
เฮ้ย นี่ของเราโอ้
เฮ้ยเขามีหัวใจ
เฮ้ยไอ้ดอง
ไอ้ชี้ไปทำอะไรตรงนั้น
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่เล็กเขาพี่เล็กไม่ลงจากรถเลย
ขับรถมา2 วันแล้ว
เฮ้ยคุณ
แรปเปอร์แรปเปอร์
ออกมาจากโทรศัพท์เลยเหรอ
เน่เน่เน่
เฮ้ยชิดหรอ
ไอ้ชิดหล่ออ่ะ
เออ
thank you
อุ้ยมาปาร์ตี้อะไรนะ
เฮ้ย ไหนทายแล้วไหนทาย
อุ้ยซีนนี้สวยจัง
ชวนใครดีนะวันนี้
หิวอ่ะ
เออ
หิวอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ไปไป
อยากแชร์
โอ้
เฮ้ยเปลี่ยนชุดเป็นชุดแต่นั่งท้ายกระบะเหมือนเดิม
โอ้พี่โบ
อืม
อุ้ยปกนี้น่ารักจัง
หมุนแล้วหมุนเล่นเกมแล้วเล่นเกมแล้วเล่นเกมแล้วอุ้ยเฮ้ยแพ้อูโน่
อุ้ยเนี่ยมีคนมาดูแล้วเรามาปาร์ตี้กับเพื่อนๆแล้ว
ผมยาวมาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เฮ้ยใครดูใครดู
นี่
อุ้ยท่าเต้นง่ายมาก
ซีนเมื่อกี้ที่ทุกคนแอบเรา
โอ้ย TikTok TikTok
เฮ้ยพี่กิมถ่ายเอง
ใช่
อ๋อใช่เมื่อกี้พี่กิมเป็นคนถ่าย
หรอ
นี่หมุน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 
อุ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ย
ดูดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ
ใหม่จังวะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะบิงโก้
ก็แสบ
เออ
เฮ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาคุยกัน
หมุนแล้วหมุนแล้ว
เจ๋งว่ะ
หมุนไปหมุนวนไป
แหม
เฮ้ยมองแล้ว
เป็นเค็มเป็นเค็มอุ้ยนั่นน่ารักจัง
แม่
เฮ้ย
นี่ ตัว handsome
โอ้ my god
โย
คุณออบี้
ประทับใจ
ดีนะผมชอบ
เมื่อกี้ตอนสุดท้ายคืออะไรอ่ะ
ดีจัด
เหมือนกล้องฟิล์ม
ก็แบบ VHS
แคมไงที่เขาพูดมาหา
เหมือน Handycam เลยเออ
เย้
น่ารักว่าก
ดีว่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากครับผมแล้วก็ MV ที่ดูเมื่อกี้คือเป็นอะไรใหม่ๆมากสิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยคือสิ่งที่ผมกับพี่เจไปยืนบนโทรศัพท์ คือตอนนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นแบบถ่าย green screen ทุกคน แล้วทีเนี้ยเราก็งงๆไงว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็อ่ะพอนึกภาพออกปุ๊บเราก็แรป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 ก็รู้สึกว่าพอมันออกมาเป็น MV ก็สวยมากๆเลยครับผมชอบชอบอ่ะชอบชอบใช่เป็นซีนแรกของวันเลย ผมจำได้ว่าตอนนั้นในเบรกเขาก็มีเบรกมาเนาะเป็นชีทกับเจ
แต่ของซีนในชีทกับเจอะเหมือนตอนนั้นตังอะนั่งอยู่ตรง
มอนิเตอร์
แล้วเห็นพี่กิมอะเขาเอาโทรศัพท์มาวัดด้วย
ใช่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 
เหมือนมันใช้ในนั้นปะ
มันต้องแบบไปทาบจริงๆ เออ
โทรศัพท์อะไรสักอย่าง
ใช่ครับผม
เพิ่งรู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยตอนที่เขาทาบ
ดีมากเลยครับ
โหมาจากโทรศัพท์
เหมือนพี่เมย์พูดเลย
ใช่
เออ
คือตอนแรกอะที่พี่กิมมาเล่า story MV ให้ฟังครับ ก็ยังนึกภาพไม่ค่อยออกหรอกว่าออกมาแล้วมันจะแบบว่ามีความสนุกมีความสดใสอะไรถึงขนาดนี้อะผมรู้สึกว่ามันน่ารักมากแล้วก็แบบว่าด้วยความที่พอพี่กิมอะทำอะไรแบบนี้เป็นอะไรใหม่ๆของพี่กิมถูกไหมแล้วรู้สึกว่าพี่กิมทำได้ดีมาก รู้สึกว่าชอบมากๆ MV นี้ครับทุกคนแล้วก็ที่มีแหละ
ตอนเลยอ่ะหนึ่งสองสาม
<laughs>
อะไร
ผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง คือเรื่องเล่าวันนั้นคือพอถ่ายซีนที่2คือซีนโต้กับเฟรมแล้วพี่กิมเขาบีว่าให้เท่ๆเคยลองเท่ๆแล้วเท่ๆแล้วขอเท่อีก ก็เลยเท่สุดได้แค่นี้ละก็เลยเปลี่ยนเป็นน่ารักเลย เพราะว่าเท่แบบว่า
มันไปไม่ไหว
มันไปไม่ไหวว่ะมันก็เลยน่ารักเลย
ของพี่พี่ชอบซีนของอเล็กกับพี่ที่เราไปนั่งท้ายกระบะแล้วอเล็กขับ เป็นซีนที่เหมือนทำแคมเปญ The Face อะ
ทำได้ไหม ฉันทำได้ ทำได้ไหม ฉันทำได้
ต้องทำให้ได้ภายใน2 take อะเพราะว่าตอนนั้นฝนมาแล้ว ที่แบบเห็นว่าแบบแสงเช้าแสงสว่างสดใสจัดไฟล้วนเลยสงสารพี่ฝ่ายแบบ light มากเลยว่าแบบอเล็กขับรถอเล็กเพราะอะไรแต่หน้ารถมีคนทำแบบนี้อยู่
แล้วลมแรงมากอะลมแบบไปกันลมแล้วอะ
ใช่แต่ของพี่ทำได้ดีเพราะพี่ทำ take เดียวผ่าน
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion
พี่ทำ take เดียวผ่าน
โอ้
ผมชอบไป part ที่มันเป็นหมุนๆนะ ที่เรานั่งเก้าอี้ที่มันหมุนเองปะที่มันหมุนเองแล้วเหมือนตอนแรกเห็นภาพนะว่ามันจะตัดสลับแบบเป็นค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 นแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ แต่ว่าพอมาเห็นของจริงอ่ะแล้วมันเจ๋งกว่าที่คิดแบบเยอะมากๆ แล้วก็อีกอันหนึงที่ชอบคืออันที่เป็น CG ของแรปเปอร์ทั้งสองคนนะรู้สึกว่าตอนแรกผมยังไม่เห็นภาพขนาดนั้น เพราะว่าตอนแรกที่ถ่ายอ่ะผมเห็นว่าทุกคนสองคนเนี้ยอยู่หลังแบบ green screen เฉยๆดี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 
ครับที่ผมชอบใน MV นี้ผมชอบการใช้mixed media ครับผมแต่ว่ามีความแบบลูกเล่นนะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่เพื่อนๆได้บอกไปแบบว่าที่ชี้กับพี่เจไปยืนบนโทรศัพท์ หรือว่าการแบบถือใช่ถือโทรศัพท์ขึ้นมาซูมเข้าไปหรือแบบเป็น story อ่ะเหมือนว่าทุกคนใช่เป็น story ทุกคนมี story ของตัวเองแล้วมันแบบ มันเจ๋งดีครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่า wallpaper ในคอมอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ MV ดูแบบสนุกขึ้นนะใช่มันทำให้ MV ดูแบบดูวาไรตี้มากใช่ผมชอบสิ่งนี้มาก
ครับของผมเนี่ยชอบเหมือนจีซังที่ชอบฉากที่เราหมุนกันแล้วก็มันเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ ตอนถ่ายคือไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เพราะว่าเราไปนั่งบนเก้าอี้ แล้วมีพี่หมุนให้ แล้วก็
อย่างเดียวที่เห็นคือ
ใช่แล้วไออะไรต้องแบบตรงนี้แล้วหมุนไปเรื่อยๆ พอมาแบบนี้คือรู้สึกเจ๋งมากเลย แล้วก็ซีนแรปเปอร์ก็เท่เหมือนกัน เป็นซีนที่แบบดู pop up ออกมาอะไรเงี้ยเท่ดีครับ แล้วซีนที่ชอบที่สุดเลยผมอะซีนขับรถครับ โอ้
So handsome
โคตรหล่ออะโอ้โห
เปิดท่อนแรกของเพลงมา
เขาไม่มองกระจกมองหลังอะเขาแบบพลาด
พลาดพลาดนี่
คือถ้าใครอ่ะไม่ใช้กระจกข้างหน้า จอข้างหน้าคือเท่คือเขาแบบ
เออใช่ต้องเกาะเบาะมองเฟี้ยวจัด
เปิดเพลงมาหล่อเลย
นั่นแหละครับ ผมพูดไปเยอะแล้ว ชมตัวเองไปแล้วก็นั่นแหละครับ
ครับผมน้องเฟรมนะครับ part ที่ชอบก็จะมี part รวมตอนเต้นรวมที่แบบว่ามันจะมีช็อตที่พี่กิมอ่ะเขาถ่ายด้วยโทรศัพท์ของเขาเอง แล้วก็ตอนแรกอ่ะจริงๆมันไม่ได้อยู่ในคิวหรือว่าอยู่ในเซตที่แบบว่าเขาบอกพวกเราว่าเออเดี๋ยวเราจะถ่ายกล้องนิ้วกล้องนี้นะ แต่เขาหยิบขึ้นมาถ่ายเอง ซึ่งมันเป็นแบบว่ามุมที่เออเหมือนเป็น feel แบบว่าคนที่อยู่ในปาร์ตี้นะจริง ๆ แล้วก็มันจะมีช็อตที่เออพวกเราเห็นแล้วเราก็ตอนนั้นกำลัง perform อยู่เราก็เลยส่ง inner ไปที่กล้องนั้นพอดี แล้วก็เป็นช็อตจวบพอดีที่เมื่อกี้พี่โอโต้ได้ส่งไปแล้วก็พี่กิมได้ใช้จริงๆนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ รวมถึงเฟรมอ่ะชอบทีม art ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพ็อปสีสันหรือว่าอะไรที่มันแบบว่าสดใสแล้วก็จัดจ้านมากๆนะครับ ซึ่งเหมาะกับเพลงพี่แอมมากๆ เพลงหวานเป็นเพลงรักหวานซึ้งนะครับผม
ครับผมของผมผมชอบที่พี่กิมแบบว่าเอา media มาเหมือนเพื่อนๆเลยครับ รู้สึกว่าการที่เอาแบบเรียกว่าไงอะ portrait เรียกว่าไงแบบว่า ที่มันเป็นแนวตั้งอ่ะเหมือนตอนท่อนฮุกเหมือนมันจะมีแบบว่าฝั่งนี้เป็นเต้น ฝั่งนี้เป็น story อะไรสักอย่างเดี๋ยวเราต้องกลับไปดูครับว่ามันคืออะไรผมมองไม่ทันเหมือนกัน แต่ว่ามันดูแบบมีอะไรให้มองเยอะน่าสนใจดีครับ
detail เยอะ detail เยอะ
อืม
ครับชอบท่อนฮุกครับฮุกรวมที่เป็น scene night ฮะรู้สึกว่าอันนั้น mood ดีครับแสงดี จริงๆเห็นตั้งแต่ในวัน MV แล้วก็ตอนนั้นดูมอนิเตอร์แล้วก็รู้สึกชอบมาก แล้วก็อันสุดท้ายที่เป็นของโอโบที่มันเป็นกล้องแบบกล้องเออเอออันนั้นนะชอบใช่ครับ
เอาผมชอบซีนเปิดครับที่เป็นรถกระบะของพี่อะไรกับพี่มินรู้สึกว่าภาพสวยมากแล้วก็ทั้งคู่ก็เขาเรียกว่าอะไรสื่อสารออกมาได้ดีมากๆเออเขาเรียกว่าสมมงในการเปิด กับชอบ part แรปเปอร์
Yes, yes, yes sir, yeah.
คือตอนถ่ายไม่เห็นภาพเพราะว่าผมกับชีตแยกกันถ่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องแบบมี eyeline ที่แบบเป็นชีตที่เป็นกากบาท
ใช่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 
เพราะเราแยกกันถ่ายแล้วก็พอมาเห็นก็รู้สึกว่าเออเจ๋งดีครับอะไรใหม่ๆดีครับผม
และนี่ก็คือ DICE ครับผมทุกคน
บอกว่า
MV นี้เราผู้กำกับของเราก็คือพี่กิมนะครับผม
พี่กิม
ใช่แล้วก็
ร่วมงานมาแล้วหนึ่งครั้งก็คือตอน
ยิ่งคบยิ่งไม่รัก
เรื่องที่แล้วเลย
ใช่ แล้วคนแต่งเพลงของเราคือ
พี่แอม
ใช่ครับผม
เป็นโปรดิวเซอร์ที่พวกเรารอคอยกันมานานเหมือนกัน
ใช่
ซึ่งแต่งเพลงนี้ออกมาได้น่ารักมากแล้วพวกเราก็ชอบมาก ๆ เลยครับ ขอบคุณพี่แอมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับ part ท่าเต้นเนี่ย เป็นครูโบและครูกิฟจากทีม On Air Academy ครับคือติ๊กถูกเลยอ่ะ บอกเลยติ๊กถูกทั้งน่ารักทั้งแบบให้อ่ะทุกคน เป็นสื่อสารเป็นท่าสื่อสารที่จะให้ทุกคนนะครับ
รวมถึงชุดของพวกเราก็น่ารักด้วยใช่ไหม
ใช่
สีสันทุกคนเห็นเลยว่ามีหลากหลายชุดมาก ซึ่งเราได้ทีมชุดนะคะผม costume ของพวกเราก็คือพี่สไปซ์นั่นเองขอบคุณมากเลย
อ๋ออ่ะพูดถึง center เราพูดเราขอความรู้สึกของคุณ center หน่อย
เออ
ครั้งแรก
center อุโบมา
ครับผมก็นี่เป็นครั้งแรกที่โอโบได้เป็น center ครับผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็กดดันมากๆ เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่แบบว่าอยากลองมานานแล้วครับ แล้วก็ถ้าได้ลองก็เคยสัญญากับตัวเองแล้วครับว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็อยากให้พี่ๆ Price แบบว่าภูมิใจด้วยครับผมประมาณนี้
เก่งมากคือบอกว่าทำได้ดีมาก
ใช่ทำได้ดีมาก
ซึ่งแบบผมบอกเลยนะเขาเฉิดฉายมากเลยนะใน
เก่งเก่ง
ขอประโยคเด็ดหนึ่งประโยค
ก็ประโยคจบไง
ประโยคจบก่อนจะ
โอเคครับก็Do you wanna see my playlist นะครับผมติดตามได้อยากแชร์เพลงรักทุกเพลงให้เธอ อยากแชร์เพลงรักให้เธอทุกวันนะครับ ติดตามได้ทาง YouTube Tada Labels นะครับ มี MV ให้ดูด้วย แล้วก็ streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ
และสำหรับเรื่องงามยามดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you
เพลงรักทุกเพลงให้เธอ อยากให้เธอได้รู้นี่เพลงของเธอ
เธอคงไม่ทันคิดว่าในทุก playlist มีคนที่ฟังแล้วคิดถึงแต่เธอ
ทุกเพลงให้ฟัง อยากจะแชร์เวลาทุกวันข้างเธอ พอเป็นไปได้ไหม